สวัสดีค่ะ มีคนหลังไมค์มาถามอาจารย์นะคะว่า เอ้ยอาจารย์คะ คือถ้าหนูเนี่ยอยากจะหาค่า pH ของสารละลายเกลือ ระหว่างกรดอ่อนกับเบสอ่อนเนี่ยหนูจะหายังไง เพราะว่าเท่าที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันมีแต่พวกกรดอ่อนเบสแก่กรดแก่เบสอ่อน หรือว่ากรดแก่กับเบสแก่นะคะ ทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูในตัวอย่างนี้กัน อย่างแรกเลยนะ ก็อาจจะทุกคนอาจจะต้องกลับไปย้อนดูนิดนึงนะคะว่าแต่ละชนิดเนี่ยบวกกันได้อะไร เช่นในหัวเนี่ยจะต้องมีก่อนนะว่าถ้าเป็นแบบว่ากรดแก่บวกกับกรดแก่เนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าต้องได้เป็นอะไรคะเกลือกลางใช่ไหมเกลือกลางแก่บวกแก่ได้กลางนะเราก็จะต้องรู้ว่าโอเคถ้าเป็นกรดแก่บวกกับเบสแก่นะคะก็ขออภัยค่ะกรดแก่บวกกับเบสอ่อนเนาะต้องได้ตามตัวแก่ก็คือเกลือกรดอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ถ้าเป็นกรดอ่อนบวกกับเบสแก่ต้องไปตามตัวที่แก่กว่านะคะก็จะเป็นเกลือเบสใช่ไหมนะเกลือเบสอุ้ยตายลายมือน่าเกลียดแล้วก็สุดท้ายนะคะแล้วก็จะมีตัวสุดท้ายเป็นกรดอ่อนบวกกับเบสอ่อนซึ่งอันเนี้ยเราจะแบบจะไม่สามารถบอกได้นะมันต้องมาดูจากพวกค่า K เดี๋ยวก็เป็น point ของเรื่องนี้นั่นเองนะคะตอนนี้ต้องมีอันนี้อยู่ในหัวก่อนทวนนิดหนึ่งทีนี้อาจจะลบตรงนี้แล้วนะเราเนี่ยจะมาดูโจทย์กันว่าโจทย์เขาเขียนว่าอะไรแล้วให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้างนะคะเขาบอกว่าจงหาค่า pH ของสารละลายที่เตรียมจากการผสมสารละลายไฮโดรเจนไซยาไนด์นะคะ HCN เนาะ 0.25 โมลาร์ปริมาตร 50 ml และสารละลายแอมโมเนีย NH3 นะคะ 0.25 ปริมาตร 50 ml เหมือนกันนะผสมกันแล้วก็เขาให้ค่า Ka กับ Kb มาอย่างแรกเลยนะเวลาจะทำโจทย์อย่างเนี้ยในหัวเลยต้องรู้ก่อนว่าที่เขาให้มาเนี่ยเป็นไฮโดรเจนไซยาไนด์นะคะซึ่งเป็นกรดอะไรเอ่ยกรดอ่อนบวกกันกับอะไรคะกับตัวแอมโมเนียซึ่งแอมโมเนียคือเป็นอะไรคะเป็นเบสอ่อนเนาะกรดอ่อนบวกเบสอ่อนกรดบวกเบสนะคะจะต้องได้เป็นเกลือนะคะจะต้องได้เกลือแน่นอนนะตรงนี้ประเด็นคือว่าเกลือเนี่ยมีสูตรยังไงนะตามนิยามคือถ้าเป็นเบสเป็นไงคะเป็นเบสรับโปรตอนใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกรดเป็นไงคะให้โปรตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาก็จะเขียนได้ว่า H บวกกับ Cn ลบเนาะเพราะมันเป็นกรดมันแตกตัวเนาะส่วนเบสเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นตัวรับ ดังนั้นโปรตอนตัวนี้ก็จะถูกให้ไปนะคะถูกให้ไปให้ไปที่ไหนล่ะ ให้ไปตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นตัวรับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดนะคะ สิ่งที่นักศึกษาจะเหลือ นักศึกษาจะเหลือตัวนี้ไหม ตัว ไซยาเนตแอนไอออนนะคะ ที่ยังไม่ไปทำปฏิกิริยากับใครนะคะ ก็คือเป็น CN ลบนะ แล้วก็กับอีกตัวหนึ่งก็คือ โปรตอนตัวนี้นะคะ ไปเกาะเป็นไงเอ่ย กับตัวนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนตัวหนึ่งตรงนี้มีอยู่ 3 แล้วเป็นไฮโดรเจน 4 ตัว มีแอมโมเนีย มีตัว N 1 ตัวนะคะ ก็รวมแล้วก็คือ N 1 ตัวไฮโดรเจน 4 ตัว หลังจากนั้นดูประจุค่ะ ตรงนี้ประจุรวมทั้งหมดเป็น 0อ่ะ ตรงนี้ประจุรวมทั้งหมดเป็น 1 0บวก1ก็ได้ 1อ่ะ นี่คือ product ที่จะได้นะคะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยสองตัวนี้มันจะรวมกันในหน้าตาเป็น NH4CN นี่คือเกลือที่เราว่า แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเกลือใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นไง มันก็จะ แตกตัวอยู่ในหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แบบที่เราเห็น อันนี้ก็คือเกลือที่เราว่า แล้วโจทย์เนี่ยก็คือถามหาว่า pH ของตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่กันล่ะ เนาะ ได้ไหม นี่คือไอเดียของโจทย์ อันนี้ต้องรู้ก่อนตอนแรกสุดอ่ะ พอเราได้ตรงนี้แล้วนะ เราก็จะ มาเริ่มเขียนสมการการแตกตัวกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอลบตรงนี้นะ เพราะเราได้ product แล้วนะคะ ที่นักศึกษาคะ product ของเราตรงนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าไอออนที่มาจากตัวอ่อน ทั้งทุกตัวเนี่ยจะต้องทำปฏิกิริยาต่อกับน้ำนะ ความหมายก็คือตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยสองตัวจะทำปฏิกิริยาต่อกับน้ำได้ถูกไหมคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเรามาดูก่อนว่าเขาให้ ปริมาณของแต่ละตัวมาอย่างละเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า เขาให้มา 0.25 โมลาร์นะคะ 50 ml ตัวนี้ให้มาเท่ากัน 0.25 โมลาร์ 50 ml นะคะ หน้าที่ของนักศึกษาค่ะ ก็จะต้องไปหาว่า มีกี่โมลนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้โมลของมันนะคะ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย จิ้มเครื่องคิดเลขแป๊บนะ เป็นเท่ากับ 12.5 นะคะ มิลลิโมล ตัวนี้เหมือนกันได้ 12.5 มิลลิโมล เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะคะ ตัวเกลือของนักศึกษาเนี่ย ตัวเกลือของนักศึกษาเนี่ยนะคะ ซึ่งก็คือตัว NH4CN ของเราเนี่ยนะ NH4CN นะคะ ก็จะต้องเกิดเท่าไหร่คะ เนื่องจากว่าอัตราส่วนของมันตรงนี้ นะคะ หน้าของสมการเคมีเนี่ยเป็น1ต่อ1ใช่ไหม เพราะถ้าตรงนี้ใช้1ตรงนี้ใช้1ตรงนี้ก็ต้องใช้1ด้วย ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องเกิด product ที่เป็นเกลือปริมาณเท่ากันนะคะ ก็คือ 12.5 มิลลิโมลด้วย นะคะ ซึ่งถามว่า 12.5 มิลลิโมลเนี่ยอยู่ในสารละลายปริมาตรเท่าไหร่ ดูโจทย์ สารละลายของเราเนี่ยมัน 50 ml มันคือ 50 ml กับ 50 ml นะคะ เพราะฉะนั้นพอผสมกัน 2 แก้วเทผสมกันนักศึกษาก็จะต้องได้ตัว สารละลายเนี่ยมีปริมาตรเท่ากับ 100 ml เพราะถ้าอาจารย์หาออกมาเป็นตัว ความเข้มข้นใช่ไหมคะ อาจารย์ก็จะต้องได้เท่าไหร่เอ่ย 0.125 โมลาร์ เราได้ความเข้มข้นของเกลือที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือ เกลือนะ หลังจากนั้นนะคะ step ถัดไปก็คือเกลือตัวนี้ของนักศึกษาเนี่ยนะ มันจะแตกตัวทำปฏิกิริยากับน้ำ เราเรียกปฏิกิริยานี้ว่าปฏิกิริยาการแตกตัวของเกลือนะคะ ก็จะได้ว่าเป็น NH4CN เนาะ แตกตัวลูกศรหัวเดียวนะคะ เพราะว่าพอมันแตกตัวเนี่ยมันไม่ย้อนกลับละ ก็จะได้เป็น NH4 บวกนะ บวกกันกับ CN ลบนะคะ ซึ่งถามว่าแตกตัวได้เท่าไหร่กันบ้างนะคะ เริ่มต้น ก็มีเท่าไหร่เอ่ย 0.125 โมลาร์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันแตกตัว 100% นะคะ ถ้าแตกตัว 100% เพราะว่าเป็นอะไร ทำไมแตกตัว 100% เพราะเป็นเกลือเนาะ ดังนั้นเราจะได้ว่าที่สภาวะที่หลังการแตกตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะเกลี้ยงเลย เพราะว่าแตกตัวหมด ตัวนี้ก็จะมี 0.125 โมลาร์นะคะ ตัวนี้ด้วยเป็น 0.125 โมลาร์นะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหา เวลาที่ไอออนแต่ละตัวเนี่ยทำปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสกับน้ำ เพราะว่าปฏิกิริยานี้คือ ปฏิกิริยาการ แตกตัวนะคะ ของเกลือใช่ไหมนะคะ ยาการแตกตัวของเกลือ เราก็จะต้องเอา ไอออนของเกลือแต่ละตัวที่แตกได้เนี่ยนะคะ มาทำปฏิกิริยาต่อกับน้ำเนาะ ดังนั้นนะคะ นักศึกษาก็จะได้ว่าปฏิกิริยาที่จะเขียนอันถัดไปเนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาไฮโดรไลซิส เราก็จะได้ว่า NH4 บวกนะคะ ยกมาทีละตัวค่ะ ทำปฏิกิริยากันกับน้ำนะคะ ได้เป็นอะไร ได้เป็น แน่นอนนะคะ ว่าตัวนี้เป็นกรดใช่ไหม ตัวนี้ก็ต้องให้โปรตอนนะคะ ก็จะได้เป็น NH3 บวกกันกับไฮโดรเนียมไอออน ส่วนอีกสมการหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น CN ลบ เอาอีกตัวหนึ่งมาเขียนด้วย บวกกันกับน้ำนะคะ นักศึกษาก็จะได้เป็น ไฮโดรเจนไซยาไนด์ บวกกันกับ OH ลบค่ะ ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะหา ค่าตัวที่แตกตัวได้ยังไงนะคะ ถ้านักศึกษาอยากจะทราบ pH เนี่ย นักศึกษาก็จะต้องมาดู 2 ตัวนี้ ว่าตัวไหนเนี่ยมีค่าอย่างละเท่าไหร่ นะคะ ทีนี้ถามว่าจะหาได้ยังไง โจทย์เขาให้อะไรมาบ้าง ตอนนี้นักศึกษาทราบว่าตัวนี้จะมี 0.125 โมลาร์เนาะ และนักศึกษาทราบว่าตัวนี้คือ 0.125 โมลาร์ด้วย ถ้าเราจะหา ตัว ไฮโดรเนียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ เราก็จะต้องทราบค่า K ทีนี้เนี่ยเวลาดูปุ๊บเนี่ยตัวนี้แตกตัวแล้วเกิดเป็นไฮโดรเนียมไอออน แสดงว่าค่า K ที่เราต้องการตรงนี้คือค่า Ka ถูกต้องไหม ในขณะที่ตรงนี้นะคะเป็น OH ลบ แสดงว่าค่า K คืออะไร คือค่า Kb นะ นี่คือที่เราต้องการ เราเหลือบตามองดูโจทย์นิดนึง โจทย์คืออะไรคะ โจทย์เขาให้ Ka ของ HCN มา แต่ว่าเรามีอะไรคะ เรามี CN ลบเป็น Kb ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น step ถัดมาที่จะต้องแบบว่า มีอยู่ในหัวนักศึกษานิดนึงก็คือว่าความสัมพันธ์นี้ KW นะคะ เท่ากับ Ka คูณกับ Kb ซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้ได้กับพวกคู่กรดแล้วก็คู่เบสนะคะ ใช้กับคู่กรดและคู่เบส ดังนั้นความหมายคือถ้านักศึกษาดูจากสมการปุ๊บนักศึกษาจะได้ว่านะค่า Ka ของ NH4 บวกนะคะ จะมีค่าเท่ากับดูค่ะเขากำหนดค่าของ NH3 มาให้นะคะ ดังนั้นนักศึกษาจะได้เป็น 10กำลังลบ14 หารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วย 1.8 คูณ 10กำลังลบ5นะคะ ซึ่งพบว่ามีค่าเท่ากับ 5.56 คูณ 10กำลังลบ10 ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ค่า KB ของ CN ลบนะคะ นักศึกษาจะได้ 10กำลังลบ14 ค่ะ หารด้วย 5.56 คูณ 10กำลัง ลบอะไรคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง 6.62 นะคะ 6.62 ใช่เหรอ 6.2 6.2 คูณ 10 กำลังลบ 10 นะคะ ซึ่งจะได้ว่ามีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 5 ตอนนี้นักศึกษาได้ค่า Ka กับค่า Kb ของสมการด้านบนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น step ถัดไปค่ะ สิ่งที่นักศึกษาจะหาได้นะ ดังนั้นนะคะ จากสมการด้านบนตรงนี้ สมการตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนได้นะ ว่ามาจาก square root ของค่า Ka นะคะ คูณความเข้มข้นของอะไรคะ ของตัว NH4 บวกใช่ไหมนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ square root ของ Ka คือเท่าไหร่เอ่ย ที่หามาได้ 5.56 นะคะ คูณ 10 กำลังลบ 10 แล้วก็คูณด้วย 0.125 ค่ะ นักศึกษาลองจิ้มเครื่องคิดเลขดูนะคะ จะได้ว่าตัวไฮโดรเนียมไอออนคือ 8.34 คูณ 10 กำลังลบ 6 โมลาร์นี่คือตัวของไฮโดรเนียมไอออนนะคะ ถัดมาในขณะเดียวกันเนาะ ตัวไซยาไนด์แอนไอออนนะคะ หรือว่า CN ลบเนี่ย ก็จะแตกตัวให้โปรตอน ไม่ใช่โปรตอน ให้ไฮดรอกไซด์ไอออนด้วยนะคะ ก็จะได้ว่าต้องเป็น Kb คูณกับความเข้มข้นของไซยาไนด์แอนไอออนนะคะ ได้เท่าไหร่ล่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ แทนค่าจะได้เป็น 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 5 นะคะ แล้วก็คูณด้วย 0.125 คำตอบของตรงนี้นะคะ จะได้เป็น 0.001414 โมลาร์ค่ะเราได้ตัวไฮโดรเนียมกับตัวอาจารย์เขียนผิดอาจารย์ขอโทษด้วย ตรงนี้ต้องเป็น OH ลบ ดังนั้นนะคะ ในสุดท้ายแล้วเนาะ เราจะพบว่าในขณะที่ตัวไอออนของตัวแอมโมเนียมกับตัวไซยาไนด์แตกตัวให้ไฮโดรเนียมกับ OH ลบ เราก็ต้องมาดูว่า 2 ตัวนี้ตัวไหนที่มีมากกว่า ถูกไหมเพราะฉะนั้นจะได้ว่าตัวไฮโดรเนียมไอออนนะคะ กับ OH ลบนะ ก็รวมกันนะคะ จะได้เป็นน้ำถูกไหม ได้เป็นน้ำนะคะ เราก็พบว่าตัวนี้เนี่ยมีเท่าไหร่เอ่ย มี 8.34 คูณ 10 กำลังลบ 6 ตัวนี้มีเท่าไหร่คะ 0.001414 ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ อันนี้คือที่เริ่มต้น ถ้าเป็นที่สิ้นสุด เปลี่ยนแปลงก่อนก็ได้นะคะ ช่วงที่ทำปฏิกิริยากันก็ตัวนี้เนี่ย ตัวน้ำก็จะถูกทำปฏิกิริยาหมดไปเนาะ เพราะมีน้อยกว่านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย อันนี้เราไม่ต้องสนใจเนาะ จะสนใจก็ได้ มันเกิดเท่ากับ 8.34 คูณ 10 กำลังลบ 6 นะคะอ่ะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เราก็ทำปฏิกิริยากันนะคะ ที่สภาวะสิ้นสุดเนี่ยไฮโดรเนียมไอออนจะไม่เหลือนะ จะเหลือแต่ตัวไฮดรอกไซด์ไอออน ซึ่งก็คือ 0.001405 โมลาร์นะคะ อันนี้ก็ได้เท่าเดิมนะ โอเค เพราะฉะนั้น Product ของนักศึกษาหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย นักศึกษาจะเหลือไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากับ 0.001405 โมลาร์ ซึ่งแน่นอนว่านักศึกษาจะหาค่า pOH ได้นะคะ แทนค่า pOH เท่ากับลบ log ไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ ก็ลบ log 0.001405 โมลาร์นะคะ จิ้มค่า pOH ออกมาได้เท่ากับ 2.85 นะ ตอบหรือยัง ยัง เพราะเขาถามหาอะไรคะ ถามหาค่า pH ค่ะ เพราะฉะนั้น pH ก็เท่ากับ 14 ลบ 2.85 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 11.15 นั่นเองนะเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้คำตอบแล้ว ตอบค่ะ ยากไหมคะ